หอยสังใหญ่กว่าหน้า นอนอยู่บนชายหาดมาหลายปีไม่มีใครสนใจ ปูใหญ่กว่าฝ่ามือพูดไม่เอาก็ไม่เอา กุ้งล็อบสเตอร์ยาวเป็นเมตรหยิบได้ง่ายๆ ชายฝั่งออสเตรเลียคือสวรรค์ของคนหาของทะเล สัตว์ทะเลไซส์ยักษ์ย้ายมีให้เห็นทุกที่ ทำให้คุณมีอิสระในการกินอาหารทะเลได้ทุกเวลา วันนี้พี่ชายทะเลขี่มอเตอร์ไซค์คันโปรดของเขา ขับรถลุยบนพื้นทรายริมทะเล เตรียมพาเราไปจับปูยักษ์ในป่าชายเลน ลองชิมปูทะเลสดๆ กัน ยังไม่ทันเดินเข้าไปในป่าชายเลน ก็เจอปูทะเลตัวหนึ่งกำลังอาบแดดอยู่ การพรางตัวนี่ดูจะง่ายไปหน่อยนะ พี่ไห่จัดการจับมันทันที ที่แท้เป็นปูแขนเดียว รู้สึกว่ามันถูกรบกวน ยกก้ามใหญ่ที่มีอยู่เพียงอันเดียว เตรียมจะโจมตีพี่ชายทะเล พี่ชายทะเลเห็นมันแข็งแกร่งขนาดนี้ หลังจากพูดคุยกับมันอย่างเป็นมิตรแล้วก็ปล่อยมันไป จริงๆแล้วเหตุผลหลักก็เพราะก้ามเดียวไม่พอกิน เดินไปเดินมาก็เจอปลากระพงหิน ไม่ว่าจะปลอมตัวได้ดีแค่ไหน ก็หนีตาพี่ให้ไม่พ้น แต่คราวนี้พี่ให้มาหาปูไม้ใหญ่ ทำให้มันรอดตายไปได้ พอเดินเข้าป่าชายเลน ก็เจอปูน้อยอีกตัวหนึ่งกำลังเล่นอยู่ที่ปากโพรง หยิบขึ้นมาดูท้องแล้วเห็นสามเหลี่ยมใหญ่ ปรากฏว่าเป็นปูเมีย ไฮเกอร์ยังวางแผนให้มันขยายพันธุ์ปูตัวเล็กๆอีกมาก เล่นสักพักแล้วก็กล่าวลา ต้องบอกเลยว่าไฮเกอร์มีวิสัยทัศน์เรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนจริงๆ เจอปูเขียวตัวเล็กเดินเล่นอยู่ข้างนอก ตัวเล็กเกินไป ส่งมันกลับบ้านไปเรียนหนังสือดีๆ อะไรทำให้ไฮเกอร์ตื่นเต้นขนาดนี้ เอาหน้าท้องถลายไปบนดิน เขาเห็นปูตัวใหญ่ พี่ไห่ไม่พูดพร่ำทำเพลงจับมันทันที เหมือนหนูเข้ารังแมว กล้าจริง ฮ่าฮ่าแต่เสียดายมันหนีไปแล้ว สายตาพี่ไห่เฉียบคมจริง ฮ่าฮ่าไม่นานก็เจอปูโชคร้ายอีกตัว ครั้งนี้ห้ามพลาดอีกเด็ดขาด พี่ให้คนน้อยคำพูด กระโดดเข้าหาอย่างรวดเร็ว ทำให้ท้องถูกกับพื้นโคลนที่เรียบ ปูยักษ์ก็ไม่ยอมแพ้ ยกกระดองขนาดใหญ่ พร้อมจะต่อสู้กับพี่ไห่ทั้งสองต่อสู้กันสามยก มันเป็นตัวใหญ่จริงๆ ฉันแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจับมันได้ โอ้ พระเจ้า นี่คือปูทะเลตัวผู้ที่หายากมาก ดูจากขนาดนี้น่าจะเป็นราชาปูแน่นอน ไฮเกอร์ที่ดีใจถึงกับกลิ้งไปในโคลน ปูทะเลตัวใหญ่ขนาดนี้ไฮเกอร์ไม่กล้ากินหรอก แค่อยากพาเราไปเปิดหูเปิดตาเท่านั้น ไปกันเถอะ ตอนนั้นไฮเกอร์พบรูอีกหนึ่ง เห็นรูแบบนี้ที่ชายหาดอย่าสงสัย แน่นอนว่าเป็นรังของปู ดูขนาดของปากรูนี้สิ ไฮเกอร์คาดว่าข้างในน่าจะมีของใหญ่ซ่อนอยู่ ถ้าโดนหนีบที่นิ้ว ความเจ็บปวดนั้นคาดว่าไฮเกอร์คงน้ำตาไหล แต่ไฮเกอร์ไม่ใช่คนธรรมดา เขาตัดสินใจให้จูป้าจี้เปิดม่านโชว์ฝีมือเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ยื่นมือเข้าไปทันที ปูทะเลตัวใหญ่ที่โดนจับก้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือ แต่สุดท้ายก็โดนไฮเกอร์จับจุดอ่อนจนได้ โอ้โหก้ามปูนี่ใหญ่กว่าหน้าไฮเกอร์อีก นี่แหละคือเจ้าตัวใหญ่ที่ไฮเกอร์ตามหา มื้อเย็นวันนี้มีหวังแล้ว ไฮเกอร์ที่ก่อไฟขึ้นมาดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เลยทำการแสดงการกระโดดผ่านไฟเพื่อเพิ่มความสนุกให้ทุกคน วัตถุดิบชั้นเยี่ยมเพียงแค่ต้องการการปรุงที่เรียบง่าย โยนมันลงไปย่างบนไฟเลย ผัดจนทั้งสองด้านเกรียมก็พร้อมเสิร์ฟ เนื้อปูที่นุ่มนวลทำให้พี่หายรู้สึกเหมือนจะบินได้เลย แต่วันนี้พี่หายยังอยากลองอะไรใหม่ๆ ใส่เนื้อปูลงในแป้งข้าวโพด เพิ่มข้าวโพดกรอบสีทองอีกหน่อย การจัดจานต้องประณีต แล้วก็ใส่ชีส หัวหอมและมะเขือเทศลงไปพร้อมกัน โรยซอสสูตรพิเศษ ห่อทั้งหมดแล้วนำไปทอดในกระทะ สุดท้ายต้องหั่นตรงกลาง มาดูผลงานกัน เพื่อนเพื่อนคุณหิวกันไหม พี่ให้กินคำเดียวรู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์แล้ว ชายหาดนี้เป็นบ้านของปูแสม พี่ให้เห็นหัวหน้าพวกมันทันที นี่เล่นกันอยู่หรือเปล่า มีทรัพยากรแค่นี้ยังหวังอะไรอีก ถ้าเดย่ามาที่นี่คงต้องตื่นเต้นมาก ให้ให้ แต่ปกติปูที่คีมไม่ใหญ่กว่าฝ่ามือ ไม่เคยเข้าตาพี่หาย พี่หายเจอของใหญ่อีกแล้วหรอ ก็เลยยื่นมือเข้าไปในหลุมคลำดู ทันใดนั้นเงาดำพุ่งออกมา ซิ่วหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปในหลุมข้างหน้า พี่หายไม่คิดจะปล่อยมันไปหรอกนะ ตามไปอย่างไม่ลดละ เขาคลานไป แทบจะจมตัวเองลงไปในน้ำ คลำไปมั่วๆ มันเหมือนหนูเข้าไปในรังแมว กล้ามากเลย คราวนี้เขาคลำได้ถึงสองตัว นี่มันต้องเป็นตัวใหญ่แน่ๆ เหมือนมังกรโบกหาง ทำให้พี่ไหล้มไม่เป็นท่า พี่ไหบอกว่ามีสไตล์แบบนี้ผมชอบ เจ้าลิงซุนหงอคง ยังไงก็หนีไม่พ้นห้าขุนเขาของพระยูไล คราวนี้พี่ไหจับแก้มมันไว้แน่น ที่แท้เป็นปลาหินเก๋าตัวใหญ่ ตอนนี้ยังไม่หิวเอาไปปล่อยก่อนละกัน นี่แหละความใจป้ำ ทุกครั้งที่พี่ไหปรากฏตัว ก็ไม่มอเตอร์ไซค์เล็กก็เรือยอชต์ส่วนตัว ครั้งนี้เขาบอกว่าจะท้าทายการเอาชีวิตรอดริมทะเล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อแสดงความสามารถที่แท้จริงให้ทุกคนเห็น ไม่นานก็เจอเข้า ปลาที่อารมณ์ร้อนตัวหนึ่ง ดูจากหน้าตามันแล้วเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเล่นที่อื่นเถอะ เดินไปได้สักพัก ก็เจอปูตัวใหญ่กว่าหน้าอีก ปกติปูพวกนี้ไม่เคยเข้าตาพี่เฮยเลย หลักๆเพราะมีแค่หนึ่งกระดองไม่พอกิน อะไรทำให้พี่เฮยตื่นเต้นขนาดนี้ พุ่งตัวไปทันที ที่แท้ก็เป็นปลาตัวใหญ่มาก ถ้าเผลอเหยียบไป นั่นคือการที่เจ้าหมาน้ำนั่งเครื่องบินขึ้นจากที่เดิม น่าเสียดายที่มันช้าไปหนึ่งก้าวจึงรอดชีวิตไป ตอนนี้อุณหภูมิบนพื้นดินอยู่ที่น่ากลัว หกสิบสี่ องศา พี่หายไม่เชื่อเรื่องนี้ยังจะไปเดินบนชายหาด จากก้าวเดินที่ไม่รู้จักใครเห็นได้ชัด ทรายนี้ร้อนจริงๆจนเผาเท้า พี่หายที่ฉลาดมาก ยังรู้จักใช้แสงแดดร้อนจัดมาทำไข่ดาว ผลลัพธ์นี้ดีเกินคำบรรยายเลย พี่หายบอกว่าอร่อยมาก หลังจากเล่นไปรอบหนึ่ง พี่หายที่โดนแดดจนไม่ไหว ตอนนี้ในที่สุดก็นึกขึ้นได้ว่าต้องทำที่พักพิงเพื่อบังแดดสักที แน่ใจนะว่าเพิงที่รั่วซึมแสงนี้จะบังแดดได้ อย่างไรก็ตามพี่หายก็พอใจมาก พระอาทิตย์ตกดิน ไฮเกอร์เพิ่งจะนึกได้ว่าต้องหาอะไรกิน เขาที่มีประสบการณ์ในการขุดหลุมแล้ว คราวนี้จับปลาหินได้ในครั้งเดียว มื้อเย็นก็มีแล้วใช่ไหม นี่เรียกว่าการเอาตัวรอดในป่าหรือ เหมือนมาพักผ่อนมากกว่า หยิบมูลม้าสองก้อนแห้งมา ไฟก็ลุกขึ้นมาทันที โยนปลากระพงตัวใหญ่ลงไปย่างบนไฟเลย ย่างจนสองด้านเกรียมดำก็พร้อมเสิร์ฟ ถ้าหากร้อนเกินไปก็ไปกินในน้ำ ปลาตัวนี้ถึงจะดูดำ แต่รสชาติดีเลิศ กินเสร็จแล้วไปแช่น้ำสักหน่อย สบายเหมือนอยู่สวรรค์ ชายหาดแห่งนี้คือบ้านของปูมะพร้าว วันนี้พี่ไห่พาเรามาสัมผัส ปูมะพร้าวที่มีอยู่ทั่วบริเวณ ถ้าอยากล่อพวกมันออกมา แค่มีมะพร้าวลูกเดียวก็พอแล้ว ลองชิมดูสักคำก่อน โอ้โหอร่อยมากเลย มะพร้าวหอมหวาน ทันทีที่ดึงดูดมาได้ปูมะพร้าวสีน้ำเงินตัวหนึ่ง แสดงว่าใครเห็นก็มีส่วน ก็อยากจะมาแบ่งปัน ปูน้ำเงินแน่นอนไม่ยินยอม ใช้ครีมขนาดใหญ่เข้าทักทายทันที ไฮเกอร์ดูอยู่ข้างหลังไม่ว่าเรื่องจะใหญ่ สองตัวปูมะพร้าวยักย้ายต่อสู้กันต่อหน้าไฮเกอร์ ก็เลยเริ่มต่อสู้กันเลย เห็นได้ชัดว่าปูสีน้ำเงินมีพลังเหนือกว่า ไม่นานปูสีส้มก็ถูกไล่ถอยไป ไม่น่าเชื่อว่าไม่นานมันกลับไปเรียกพี่ชายมาช่วย กลับมาแก้มืออีกครั้ง แต่โชคร้ายคือ คราวนี้มันเจอกับยอดฝีมือแห่งยุทธภพ ปูสีน้ำเงินสู้กับสองตัวพร้อมกัน สุดท้ายมันลากมะพร้าวไปต่อหน้าทั้งสองตัว พี่ชายแสดงอาการโกรธมาก ผลที่ตามมาจะรุนแรงมาก สุดท้ายก็กลายเป็นการต่อสู้ของปูยักษ์ มองดูปูยักษ์ย้ายเต็มพื้นนี้ ถ้าไม่รู้จักคงคิดว่ามาถึงดาวอื่น ถ้าเป็นเดอะป่าอยู่นี่ คงจะเริ่มต้นด้วยการเอาเอาเอา แต่เป้าหมายหลักในตอนนี้คือในทะเล พี่ไห่เพิ่งดำน้ำลงไปใต้ทะเล ก็พบหนวดใหญ่ใต้รอยแยกหิน ดูเหมือนจะเป็นตัวใหญ่ ไม่ว่าจะซ่อนลึกแค่ไหน พี่ไห่ก็สามารถดึงมันออกมาได้ ที่แท้เป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ยักษ์ย้าย มันกระดิกหางทรงพลังพยายามดิ้นรน พี่ไห่เต้นรำกับมันใต้ทะเลตามจังหวะ นี่คือ ล็อบสเตอร์จีน ยังอ้อนขอให้กอดด้วย ดูสีสิสวยมากเลย ถ้าไม่ถึงสิบปีคงโตไม่ถึงขนาดนี้ พี่ไห่กลายเป็นปลาหมึกในทะเลอีกครั้ง คราวนี้เขาคงเจอรัง ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์โชคร้ายอีกตัวถูกเขาพบเข้า จับขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นสาวที่มีไข่ เพื่อที่จะได้กินกุ้ง ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เพิ่มขึ้นในอนาคต ไฮเกอร์รีบปล่อยมันกลับลงไปในน้ำ พี่ชายที่ดีของไฮเกอร์อย่างไฮเกอร์ไม่ลงน้ำง่ายๆ แต่ถ้าลงน้ำก็เหมือนกบที่ยืนอยู่บนหัวของไฮเกอร์เลย เขาส่งกุ้ง ล็อบสเตอร์ยักษ์ย้ายตัวหนึ่งให้ไฮเกอร์ ไฮเกอร์จับไม่อยู่ทำให้มันหนีไปได้ แต่ไม่มี ล็อบสเตอร์ตัวไหนหนีจากมือของไฮเกอร์ได้ แต่ ล็อบสเตอร์ก็โมโหจนฟาดหน้าของเขาไปหลายที มาดูเจ้าตัวใหญ่สวยๆตัวนี้กัน รวมหนวดด้วยก็ยาวกว่าหนึ่งเมตร ดูท่าวันนี้คงได้กินอิ่มแน่ ครั้งนี้พี่ไห่ยังอยากพาเราไปดู สัตว์ทะเลที่ทำให้คนหวาดกลัว บนชายหาดมีปลาหมึกสองตัวกำลังอาบแดดสบายๆ เห็นพี่ไห่ตัวหนึ่งวิ่งหนีไปโดยไม่บอกลา หายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งอีกตัวไว้ที่เดิมสั่นด้วยความกลัว ดูเหมือนว่ามิตรภาพครั้งนี้จะพังลงแล้ว แต่พวกเขาไม่ใช่เป้าหมายของไฮเกอร์ ตอนนี้ไฮเกอร์เจอสิ่งน่ารักอีกตัวหนึ่ง ใช่แล้ว มันคือเป้าหมายของไฮเกอร์วันนี้ ปลาหมึกวงแหวนสีน้ำเงินที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่เมื่อเผชิญกับอันตราย วงแหวนบนตัวมันจะเปล่งแสงสีน้ำเงินสดใส เพื่อส่งสัญญาณเตือนภัย มันจะไม่โจมตีมนุษย์ก่อน เว้นแต่จะถูกคุกคามอย่างรุนแรง เพื่อนๆถ้าเจอเจ้าตัวนี้ตอนออกทะเล ให้รีบหนีไปให้ไกลที่สุด ป่าชายเลนที่ชายหาดเป็นบ้านของปูม้าขนาดใหญ่ เมื่อมาถึงแล้ว ก็ลองชิมดูบ้าง เมื่อเห็นหลุมแบบนี้ในป่าชายเลน อย่าสงสัยเลย มันต้องเป็นรังของปูม้าขนาดใหญ่แน่นอน ดูขนาดของปากหลุมสิ พี่หายคาดการณ์ว่าข้างในต้องมีของใหญ่แน่นอน เขาจมตัวลงไปในน้ำเกือบครึ่งตัว ต้องบอกว่าเขาเป็นมนุษย์หมาป่า ถ้าไม่ระวังอาจจะโดนปูม้าใหญ่ตะปบ นั่นไม่ใช่เรื่องตลกเลย ดูเหมือนปูม้าใหญ่จะออกไปเที่ยวแล้ว เงยหน้าขึ้น เอม่ากลับมาซ่อนที่นี่และนัดเดทกับสาวๆ ไฮไม่สามารถจัดการได้มากขนาดนั้น เริ่มมาก็เตรียมตีแยกคู่รัก ปูทะเลตัวใหญ่ก็ไม่ยอมแพ้ ยกก้ามใหญ่สองข้างขึ้นมาปกป้องแฟนสาว บอกเลยว่าโสดมาเป็นสิบปีแล้ว พอมีแฟนสักที จะให้มาทำลายไม่ได้เด็ดขาด แต่พี่ชายทะเลไม่เล่นตามกติกา ดันใช้ไม้แอบโจมตี ปูม้าใหญ่ที่น่าสงสารถูกจับได้ที่จุดอ่อน ปล่อยแฟนสาวไว้คนเดียวในสายลมที่วุ่นวาย ดีใจจังในที่สุดฉันก็จับมันได้ โอ้โหกล้ามนี้ใหญ่กว่าหน้าของไฮเกอร์อีก พี่ไฮข้างหลังอดใจไม่ไหว ต้องเข้ามาช่วย ไฮเกอร์ที่หยิ่งยโสบอกว่าอย่ามาแตะปูม้าของฉัน ถ้าอยากจับก็ไปจับเองสิเจ้าเล็ก ต่อไปเข้าสู่ช่วงอาหารอย่างเป็นทางการ โยนปูนาใหญ่ลงไปย่างบนไฟเลย ย่างจนทั้งสองด้านเป็นสีทอง พี่ไฮโยนก้ามปูที่เขารักที่สุดลงไป กัดหนึ่งคำรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย แต่กุ้งมังกรไม่สามารถทำแบบหยาบคายได้ ดูสีสันที่สวยงามนี้สิ กินแล้วต้องอร่อยแน่ๆ ใช้มีดแยกหัวออกจากตัวก่อน แล้วบิดแบบนี้ก็จะเห็นเนื้อกุ้งขาวนุ่มเด้ง หั่นมันตรงกลาง คลุกแป้ง แล้วใส่ลงในกระทะทอดเลย ฟังเสียงนี้สิ กลิ่นหอมแทบจะทะลุจอออกมาเลย ทอดจนสองด้านเป็นสีทอง โรยซอสสูตรพิเศษลงไป ห่อด้วยแผ่นข้าวโพด ลองชิมสักคำ รสชาติเข้มข้นหอมหวาน ทั้งสองคนบอกว่าโอมาก การออกทะเลแบบนี้คุณรักไหม ชายฝั่งออสเตรเลียคือสวรรค์ของคนออกทะเล ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตในทะเลมากมาย แค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้คุณมีอิสระในการกินอาหารทะเล วันนี้พี่ไห่ขับเรือยอชต์ส่วนตัวของเขา มาถึงทะเลที่น่าอัศจรรย์แห่งนี้ เตรียมพาเราดำน้ำลงไปล่าของใหญ่ใต้ทะเล ในอากาศมีกลิ่นของเงินทองลอยฟุ้ง พี่ไห่พอลงจากเรือ ก็ถือสามง่ามวิ่งไปบนชายหาดอย่างบ้าคลั่ง เหมือนซุนหงอคงที่เพิ่งหนีออกจากภูเขาห้าธาตุ มีความสุขเหมือนเด็กสองร้อย กิโล ที่ต้อนรับเขาคือนกนางนวลที่บินว่อนไปทั่ว คราวนี้พี่หาเอาแค่แว่นตาดำน้ำ ถุงมือและหอก ต้องพึ่งอุปกรณ์ง่ายๆแบบนี้ลงไปหาปลาในน้ำ สำหรับเขาแล้วนี่เป็นความท้าทายที่ยากเหมือนนรก พี่หากระโดดลงน้ำอย่างแรง น้ำทะเลสีฟ้าส่องแสงวาว ปลาที่นี่ไม่กลัวการมาของไฮเกอร์เลย เพราะไฮเกอร์ก็เป็นแขกประจำที่นี่ ก่อนอื่นก็ลูบหัวหอยทากใต้ปะการัง ตัวเล็กไปไม่รบกวนมันพักผ่อน ในรอยหินยังมีเจ้าตัวเล็กที่สวยงามซ่อนอยู่ แต่ก็ไม่ใช่สไตล์ของไฮเกอร์ ในที่สุดก็เจอปลาที่ชอบกิน แต่ก็แค่หลอกให้ตื่นเต้น ไม่คิดว่าจะเจอรักที่มุมถนนอีกครั้ง เห็นหนวดยาวๆแบบนี้ ก็รู้เลยว่าต้องเป็นของใหญ่ จับปลาไม่ได้ก็ลองจับกุ้งมังกรดูก็ได้ น่าเสียดายที่มันหนีไป ต่อไปคือการค้นหา ทันใดนั้นก็เห็นร่างที่คุ้นเคย เห็นตัวนี้ในทะเลไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ต้องหนี แทงอยู่นานก็ยังไม่ได้อะไร พี่ไห่บอกว่า ครั้งนี้จริงๆแล้วตั้งใจพาทุกคนมาชมวิว แต่คนที่รู้ก็รู้ว่าพี่ไห่ก็ต้องรักษาหน้าด้วย ถือสามง่ามมายืนริมทะเลแบบนี้ ใครไม่รู้คงคิดว่าเป็นเจ้าสมุทร พี่ไห่ที่ไม่ยอมแพ้ก็จะลงทะเลอีกครั้ง เขาประกาศกร้าวว่าครั้งนี้ถ้าแทงปลาไม่ได้จะไม่กลับมา เห็นปลาตัวหนึ่งก็แทงลงไปทันที แต่กลับพลาดอีกแล้ว ทำให้ไห่เกอโกรธจนทุบอกตัวเองใต้น้ำ เจอปูตัวใหญ่เดินอยู่ใต้น้ำ ปูยกก้ามใหญ่ขึ้นมา เตรียมจะหนีบไห่เกอ แต่ก็ยังไม่รอดมือไห่เกอ แต่วันนี้ไห่เกอไม่อยากกินปู เล่นอยู่พักหนึ่งแล้วปล่อยให้มันเดินเล่นต่อใต้ทะเล ทันใดนั้นก็มีปลาหินตัวใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า นี่คือปลาตัวโปรดของไห่เกอ ไห่เกอตามมันไปตลอดทางกำลังจะลงมือ แต่จู่ๆก็มีปลาตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากรอยแยกหิน ไห่เกอเล็งโอกาสแล้วก็ยิงทันที กลายเป็นว่าโชคช่วยให้เขายิงโดนมันได้ ดูเหมือนว่าอยู่บ้านเฉยๆจะดีกว่าออกไปเดินเล่น พี่ไห่ยิ้มอย่างมีความสุขพร้อมชูนิ้วโป้ง มาดูปลาหินลายสวยตัวนี้กัน ดูจากขนาดหัวน่าจะหนักกว่าสิบ กิโล มื้อเย็นของวันนี้มีที่มาที่ไปแล้ว พี่ไห่แสดงความพอใจอย่างมาก ในรอยหินพี่ไห่เจอลูกกิ้งก่าตัวหนึ่งอีก หลังจากพูดคุยกันอย่างเป็นมิตร ก็ปล่อยให้มันกลับไปหาคุณแม่ ปลากระพงหินที่สวยขนาดนี้ย่างแล้วต้องอร่อยแน่ พี่ไห่ใช้กิ่งไม้กับฉมวกทำเป็นเตาย่าง ย่างไปน้ำลายไหลไป ไม่คิดเลยว่าแค่เล่นกับเจ้าหมานิดหน่อย ปลากลัวตัวเองไม่สุกเลยกระโดดลงไฟไปย่างเอง นี่แหละที่เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในของจริง ถ้าเป็นพี่น้องที่ดีก็กินปลาย่างด้วยกัน เพื่อนบอกว่านี่มันรสชาติเทพชัดๆ วันนี้ขอแบบง่ายๆสบาย ฮ่าฮ่า กินรองท้องไปก่อนก็แล้วกัน หลังน้ำลดหาดทรายที่นี่กว้างสุดลูกหลูกตา พอเดินเข้ามาพี่ไห่ก็เจอเจ้าตัวใหญ่เข้า พี่ไห่เลยอยากดูว่ามันตายหรือยังมีชีวิตอยู่ เลยลองหยิบมันขึ้นมา โอ้โหมันยังพ่นน้ำได้อีกด้วย หอยสังตัวใหญ่ขนาดนี้นอนอยู่ตรงนี้แบบไม่เกรงใจใครเลย ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีใครเก็บ แต่พี่ไห่ก็แค่หยิบขึ้นมาให้พวกเราได้ดู พูดแล้วก็หงุดหงิดจริง ฮ่าฮ่า เดินเล่นไปเรื่อยๆก็เจอรูหนึ่งเข้า ลองใช้นิ้วตกดูว่าข้างในมีอะไร ไม่นาน ปลาไหลตัวหนึ่งที่ตะกละก็ถูกดึงดูดขึ้นมา โอเคพี่ไห่ก็แค่แกล้งมันเล่นเฉย ฮ่าฮ่า ในตอนนั้นปลาดาวสีฟ้าสวยงามปรากฏขึ้นในสายตา สิ่งที่งดงามเช่นนี้พี่ชายทะเลไม่อยากรบกวนมากนัก ปล่อยให้มันสวยงามอยู่ตรงนี้ต่อไปเถอะ แต่ไม่คาดคิดว่าพี่ชายทะเลกลับได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดด้วยตาตัวเอง ปลาตัวเล็กกับปลาไหลทะเลประลองกัน การต่อสู้นั้นดุเดือดอย่างมาก ไม่คาดคิดว่าปลาไหลทะเลกลับถูกโจมตีจนต้องหนีไป หายไปอย่างรวดเร็ว แต่ปลาตัวเล็กก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ บาดเจ็บหนักจนแทบไม่มีแรง เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอเจ้าตัวเล็กที่โกรธอยู่ อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเธอขยับอีกฉันจะฉีดน้ำใส่เธอ ข้างๆยังมีปลาหมึกนอนแผ่หราอยู่ ตอนนี้มันกำลังนอนนิ่งอยู่ในมือของไฮเกอร์อย่างเชื่อง แต่พอไฮเกอร์เผลอมันก็ทิ้งรอยดำไว้ที่ก้น แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นมันก็แปลงร่างซ่อนตัวอยู่ในโขดหิน เพื่อแสดงความเคารพไฮเกอร์จึงแกล้งทำเป็นไม่เห็น ในตอนนั้นเองฝูงฉลามก็เข้ามาหาอาหารที่นี่ ไฮเกอร์รู้สึกดีใจมากอยากเล่นกับพวกมันด้วย แต่โชคดีที่เขายังรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉลาม ไฮเกอร์เดินไปเดินมาเกือบเหยียบปลาหิน ไม่ว่าจะแอบเนียนแค่ไหนก็ไม่รอดสายตาไฮเกอร์ หลังของมันมีหนามแหลมมากมาย ถ้าเผลอไปโดนเข้าให้หลักก็ ความรู้สึกนั้นมันแสบสวง เนื่องจากน้ำลงต่ำมาก ที่นี่ไม่ต้องดำน้ำลงไปที่ก้นทะเล คุณจะเห็นปะการังที่ติดอยู่ ตอนนี้มีงูทะเลตัวหนึ่งกำลังว่ายเล่นอยู่ในร่องน้ำ เวลาเจอสิ่งนี้ขณะเก็บหอยจะวิ่งหนีให้ไกลเท่าที่เห็น ปลาตาเดียวข้างๆก็ไม่ว่างเหมือนกัน ตัวนี้ซ่อนตัวอยู่ในโคลนไม่ค่อยขยับ แค่มันเปิดปากนั่นหมายความว่ามันจะกินแล้ว พี่หายต้องการย้ายมันไปที่อื่น ปลาตาเดียวบอกว่านี่มันสุภาพหรือเปล่า ตอนนั้นพี่หายเจอของใหญ่ในร่องน้ำ มาหัวเราะให้ทุกคนดูหน่อย นี่ทำไมดูเหมือนร้องไห้ยังจะดูดีกว่า ไปเล่นที่อื่นเลย ถ้าเผลอไปเหยียบเจ้าตัวนี้ในน้ำ คงจะบินขึ้นมาได้เลย มีต้นหญ้ากลิ้งลมวิ่งมาทางนี้ พี่หายทนไม่ไหวต้องวิ่งเข้าไป ขอแสดงการเต้นบนหญ้าเพื่อเพิ่มความสนุก ป่าชายเลนริมทะเลเป็นรังของปูทะเลตัวใหญ่ เหมือนนักรบตัวน้อยที่กล้าหาญ ยกกล้ามอันใหญ่โตของมันขึ้น เตรียมพร้อม คุณยายทาลิปสติกเพื่อแสดงพลังให้พี่ชายทะเลดู พี่ชายทะเลบอกว่าคุณเก่งมาก ไม่อยากยุ่งก็ขอหลบไปก่อน เพื่อพิสูจน์ว่าทุกหลุมบนชายหาดมีของอยู่ พี่หายสาธิตให้เราดูแล้ว มีปลาตัวนี้ เปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง ยังมีปลาอยู่ จะไปบ่นกับใครดี หน้าตามันเป็นเอกลักษณ์เลย มีใครรู้บ้างว่านี่ปลาอะไร เห็นเต่าทะเลตัวหนึ่งขึ้นฝั่ง ด้วยความเร็วนี้กว่าจะคลานไปถึงทะเลก็ต้องใช้เวลาหลายวัน พี่ชายทะเลที่แสนอบอุ่นใจตัดสินใจช่วยเพิ่มความเร็วให้มัน แต่แค่ช่วงสุดท้ายเล็กๆ นี้ มันก็ใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง ตามพี่ชายทะเลไปจับปูทุกคนรู้สึกสนุกไหมครับ